ดูด่วนสามอันดับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้าที่มีราคาหลักแสนใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่โปนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามอันดับของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เราเคยใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับนี่ฮะบางเหรียญราคาหลักแสนนะครับอ่านี่ฮะใครเคยใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือใครเคยมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้นะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับรุ่นตราแผ่นดินแล้วก็รุ่นนี้นะฮะรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่าวันนี้นะฮะผมจะพามาดูนะสามอันดับของเหรียญสลึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้จ้ะอ่าที่มีราคาสูงบางเหรียญหลักแสนนะครับอ่าใครที่อยากรู้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเดี๋ยวผมขอไลค์ขอแชร์ก่อนนะครับสวัสดีนะฮะพี่สมคิดนะครับสวัสดี FC แฟนตัวยงแล้วก็สวัสดีผู้แชร์ทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณจากใจเด้อเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ให้ผมขอให้รวยขอให้รวยนะจ๊ะอ่านี่ครับ นี่ขอให้พบเจอเหรียญแบบนี้นะครับที่ผมกำลังตามหานะอ่าเพื่อนๆดูนะครับพบเจอเหรียญแบบที่ผมกำลังตามหานะครับอ่าแชร์ก่อนจ้า อี พี นี้ อี พี หนึ่งห้าสามแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง โห หนึ่งพัน ท่านเลยครับรวดเร็วมากครับมาเราเรามาดูกันดีกว่าครับนี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเดี๋ยวขอเบาเสียง ไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคำนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคาขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวเด้อเพราะตอนนี้นะครับมีคนส่งไลน์มาเนี่ยวันหนึ่งสามหมื่นถึงห้าหมื่นไลน์มันอ่านไม่ทันจริงๆครับอ่านด้วยตัวเองไม่มีแอดมินครับอ่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับพวกกาน้ำชาเพื่อนๆดูนะฮะกาน้ำชาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสมบูรณ์ใบหลักหมื่นนะแต่ถ้าเกิดสภาพไม่สมบูรณ์เนี่ยราคาจะลดหลั่นลงมานะสำหรับกาน้ำชานะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับอ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆดูฮะกระปุกถ้วยชามเบญจรงค์แบบนี้เครื่องกระเบื้องแบบนี้ผมรับซื้อนะครับแบบนี้นะถ้าเป็นโถ มีฝาแบบนี้แล้วเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยใบหนึ่งหลักแสนถึงหลายๆแสนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กแล้วสภาพไม่สมบูรณ์แบบใบนี้นะครับใบหนึ่งเหลือหลักหมื่นนะแต่ก็ยังได้เงินหมื่นไปใช้ครับเพื่อนๆอ่ายังดีครับ นี่สวัสดีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับอ่านี่ฮะใครที่กดหนึ่งมาสวัสดีพี่อัมพรนะครับอ่าใครที่อย่าลืมนะใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ครับ เคยใช้เคยมีเคยเห็นรบกวนครับกดหนึ่งให้ผมหน่อยครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจให้ผมหน่อยครับใครเคยมีใครเคยใช้นะครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเลยจ้ามาครับมาครับนี่ฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะครับขอบพระคุณสำหรับไลค์ขอบพระคุณสำหรับหัวใจรัวๆครับเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างกันก่อนดีกว่าครับระหว่างรอเพื่อนนะฮะนี่ครับเครื่องประดับครับเพื่อนๆพวกเครื่องประดับครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าเครื่องประดับเนี่ยผมรับซื้อให้ราคาดีนะครับใครมีนะครับพวกแหวนพวกสร้อยพวกเครื่องประดับโบราณนะครับเครื่องประดับเก่านะครับผมยินดีรับซื้อนะครับอ่านี่ฮะใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับนี่ฮะอ่านี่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 มีคนนี่มีคนบอกเดี๋ยวแป๊บนึงครับมามามาแป๊บนึงแป๊บนึง มีคนบอกว่าเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่ครับมานี่ครับคุณ หายไปไหนแล้วนี่ครับคุณเอกบาดาลครับนี่ฮะบอกว่าไงเอ่ยเดี๋ยวขออ่านหน่อยนะครับคอมเมนต์มาเรื่อยอย่าไปเชื่อมากเพราะส่งไปหลายอาทิตย์ไม่เคยอ่านหวังเอายอดไลค์จาก Facebook อ่าฟังดีๆนะครับไอยอดไลค์จากเงิน Facebook เนี่ยผมไลฟ์สดผมไม่ได้เงินจาก Facebook แล้วไอที่มาบอกว่าผมเอายอดไลค์จาก Facebook เนี่ย นี่นะครับพี่เอกบาดาลฟังดีๆนะครับเงินยอดไลค์จาก Facebook เนี่ยจิ๋มมดพี่เอกเคยเห็นจิ๋มมดไหมครับจิ๋มมดเนี่ยมันเล็กมากมันเอาไปใช้จ่ายอะไรไม่ได้หรอกพี่เอกครับ Facebook ผมไม่ได้ได้เงินนะฟังดีๆนะครับผมทำด้วยใจที่มาโผล่ทุกวันเนี่ยมาทำด้วยใจแล้วมีคนบอกว่าผมอ่ะไม่รับซื้อจริงหรอกต้องบอกนะที่มาแหกปากเปล่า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 ทุกเช้าฟังดีๆนะครับที่มาแหกปากเปล่าเปล่าทุกเช้าเพื่อประกาศรับซื้อใครที่ส่งมาแล้วแล้วผมอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบคือของของท่านยังไม่มีราคาฟังนะของของท่านยังไม่มีราคาถ้าของของท่านมีราคาผมตอบกลับแน่นอนครับใครที่เคยเดินทางมาที่ร้านเนี่ยจะรู้นะว่าเดินทางมาแล้วก็รับเงินสดเหมือนมารับเงินสดทันทีห้านาทีมีคนมาขายวันเป็นร้อยเป็นพันพี่เอกเปิดใจนะต้องเปิดใจนะพี่เอกนะเชื่อผมถ้างั้นพี่เอกไม่โตเชื่อผมนะพี่เอกนะฟังดีๆผมก็บอกไปแล้วถ้าผมเปิดอ่านแล้ว ผมสนใจผมจะติดต่อกลับนะฟังดีๆนะพี่เอกนะนี่เตือนนะบอกพี่เอกไว้ให้เปิดใจนะสังคมอยู่กว้างๆพี่เอกครับมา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  ไม่นอกลู่ดีกว่าเดี๋ยวคนจะไอ้นี่ครับอ่าเดี๋ยวใครที่ส่งไลน์เข้ามาแล้วนะครับแล้วผมยังไม่ได้อ่านนะรบกวนส่งเข้ามาใหม่นะครับวันหนึ่งห้าหมื่นไลน์เห็นใจกันหน่อยเด้อเห็นใจกันหน่อยทุกผมรู้ทุกคนอยากจะขายของที่ทุกคนมีแต่ผมก็รับซื้อในของที่ผมรับซื้อฟังดีๆนะครับผมรับซื้อพวกของหายากของแปลกของที่มีราคาของแบบพื้นๆทั่วไปอ่ะใครก็มีราคามันก็ไม่แพงไงฟังนะครับอ่ามามามาเสียอารมณ์กันแต่เช้าเลยโทษทีนะครับ นี่นี่ฮะอย่าลืมนะพวกเครื่องประดับนะเพื่อนๆนี่ฮะพวกเครื่องประดับพวกนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์กันเข้ามาได้นะเหรียญทองคำครับเพื่อนๆผมมีเหรียญทองคำครับใครมีเหรียญทองคำนะผมรับซื้อดีให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญทองคำนะครับใครมีก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะอ่าพี่คนเจ้าเล่ห์บอกว่าอย่าบ่นมากครับอธิบายเฉยๆครับพี่คนเจ้าเล่ห์ครับอ่านี่มีคนเข้าใจเต็มเลยคนเข้าใจก็มีครับแต่บางทีเนี่ยเห็นคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยขอกราบขออภัยนะขออนุญาตแบบ แค่อยากจะบอกกล่าวให้เขาเข้าใจอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจนะครับรบกวนนะครับกดออกกด unfriend ออกจากกลุ่มนี้นะครับกลุ่มแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC เนี่ยรับเฉพาะ FC ที่เข้าใจกันนะฟังดีๆนะครับรับเฉพาะ FC ที่เข้าใจกัน FC ท่านใดที่ไม่เข้าใจกันนะครับรบกวนครับกราบขออภัยนะครับช่องอื่นเลยครับรบกวนเลื่อนไปที่ช่องอื่นเลยครับกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นเลยครับกลุ่มนี้สำหรับ FC ของผมเท่านั้นนะครับอ่าเนี่ยพระเครื่องนะครับพระเลี่ยมทองนะครับเพื่อนๆผมยินดีรับเช่านะให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับสำหรับพระเลี่ยมทองแล้วก็เหรียญทองคำพระทองคำนะครับใครมีลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะเพื่อนๆตามหน้าจอนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับหัวใจทุกดวงครับนี่ฮะพวกพระเลี่ยมทองเพื่อนๆดูครับพระเลี่ยมทองเนี่ยผมก็รับเช่านะอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแบบนี้นะฮะผมยินดีรับเช่าเด้อนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกพระกล่องแบบนี้ครับพระกล่องต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูฮะนี่ชุดนี้เป็นของหลวงพ่อเปิ่นครับผมยินดีรับซื้อนะฮะอ่านี่ครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่าครับนะเรามาดูเหรียญนี้ก็กันดีกว่าพี่นิธิตบอกว่าเขาไม่ได้รับผลประโยชน์ก็จะคิดลบแบบนี้ใช่ครับพี่นิธิตครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับมาเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่าครับเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่อ่ะมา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 ใครอยากดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์บ้างเอ่ยอ่ามีคนกดหนึ่งกดไลค์กดหัวใจมาเต็มเลยอ่ะฟังดีๆนะครับเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สามอันดับที่มีราคาของรัชกาลที่เก้าฟังดีๆนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สามอันดับที่มีราคาของรัชกาลที่เก้าเรามาเริ่มที่อันดับที่สามกันเลยครับ มาครับเรามาเริ่มที่อันดับที่สามกันเลยครับ นี่ เห็นไหมลำดับที่สามนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าจดเตรียมจดแล้ว capture นะครับฟังดีๆนะเตรียมจดและ capture นะครับ อันนี้คือลำดับที่สามนะครับอ่า <coughs> ขออภัยนะครับ นะฮะลำดับที่สามนะครับดูตรงนี้ครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้าที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับอ่าฟังนะครับใครที่ดูอยู่นะครับรบกวน capture ครับลำดับที่สามดูตรงนี้ครับ ดูตรงปีพศครับถ้าเป็นปีพศสอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ อ่าเพื่อนๆดูนะฮะถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับฟังดีๆนะเหรียญหนึ่ง สี่พัน บาทฟังดีๆครับดูแค่ตรงไหนดูแค่ตรงนี้ครับลำดับที่สามครับดูแค่ตรงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับใครมีนะครับแล้วตรงพศเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผมยินดีรับซื้อนะครับจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยแล้วเป็นสภาพสวยสภาพใหม่ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญ สี่พัน บาทอ่าฟังดีๆนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้นะฮะมีราคานะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ดูแค่ปีครับดูแค่ปีตรงนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาอะไรลองก่อนสีมันมืดครับ อ่าสีมันมืดแป๊บนึงนะครับ นี่ นี่อ่าเหลืองแล้วอ่าดูนะครับ capture เลยครับดูนะนี่คือลำดับที่สามนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญรุ่นนี้นะครับดูนะถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่ง สี่พัน บาท capture เลยครับดูที่ปีพศครับดูปีพศแล้ว capture ครับ แล้ว capture เลยครับอ่านี่ฮะอ่า capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ อ่าผมจะได้รู้นะครับว่าคุณ capture แล้วเราจะได้ออกเดินทางต่อครับนี่ครับเหรียญเหมือนกับเหรียญธรรมดานะเหมือนกับเหรียญธรรมดานะครับอ่าดูนะนี่ฮะใครมีนะครับ capture เลยครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แบบนี้นะครับหนึ่งเหรียญ สี่พัน บาทมารับเงินสดได้เลยครับอ่ามีคนกดหนึ่งมาแล้วเรามาดูลำดับที่สองกันครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่หายากลำดับที่สองครับอ่าทุกท่านดูนะฮะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ลักษณะเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เพื่อนๆฟังดีๆครับลักษณะเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้แต่แตกต่างกันที่ตรงปีเพื่อนๆดูตรงปีครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้นะฮะแล้วเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฟังดีๆนะครับแล้วเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองตรงนี้ อ่าดูครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับเหรียญละ สี่พัน บาทเหมือนเช่นกันเท่ากับสองปีนี้นะครับลำดับที่สามกับลำดับที่สองมีราคาอ่าเพื่อนๆดูนะครับมีราคาต้องเป็นปีสี่สองและปีสี่สี่เท่านั้นใครที่ดูอยู่นะครับแล้วรู้ว่าเหรียญหายากลำดับที่สองกับลำดับที่สามเนี่ยเป็นเหรียญปีนี้นะครับรบกวนกดเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture เลยนะครับนี่ฮะปีสี่สี่แล้วปีสี่สอง อ่า capture ครับ รบกวนกดเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆหน่อยครับนี่ฮะปีสี่สี่แล้วปีสี่สองแบบนี้ครับ อ่านี่ฮะแบบนี้เหรียญหนึ่ง สี่พัน บาทมีคนบอกว่าถ้ามีจะซื้อไหมครับไม่ที่แหกปากเปล่าๆอยู่ตอนนี้นะครับไม่เคยบอกขายสักคำครับบอกว่ารับซื้ออย่างเดียวครับไม่เคยบอกทุกท่านว่าขายเลยครับอ่าทุกท่านดูนะใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้นะครับดูนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นปีสี่สี่แบบนี้นะครับแล้วก็ปีสี่สองนะครับ capture ไว้เลยครับ capture นะอ่า capture กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับอ่ามานี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ลำดับที่สามและลำดับที่สองเรามาดูลำดับที่หนึ่งกันดีกว่าครับ อ่าเพื่อนๆดูนะ นี่คือเหรียญที่ลักษณะคล้ายลำดับที่หนึ่งอ่าฟังดีๆนะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะครับรบกวนฟังดีๆนะครับ เหรียญแบบนี้อาจจะมีราคาถึง หนึ่งแสน บาท อ่าเหรียญแบบนี้นะครับยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินที่เราพบเจอกันได้เยอะๆแบบนี้อาจจะมีราคาถึง หนึ่งแสน บาทเพื่อนๆดูครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้กด stop ไลฟ์สดไว้ก่อนหรือว่าเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังนะครับไปหยิบเหรียญมาก่อนหยิบเหรียญมาเทียบเลยครับเพราะเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้นะฮะบางเหรียญฟังดีๆนะครับบางเหรียญจะมีราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทคือแบบเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อย อ่าเพื่อนๆดูนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนี่ดูที่ตรงนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยจุดสังเกตของเหรียญเหรียญนี้อ่าเพื่อนๆดูนะครับจุดสังเกตของเหรียญเหรียญนี้เหรียญเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยพิมพ์เล็กอ่าฟังดีๆนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยพิมพ์เล็กเหรียญรุ่นนี้นะครับมีผลิตออกมาเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญหลายหลายพันล้านเหรียญแต่จะมีบางเหรียญนะครับฟังดีๆนะจะมีบางเหรียญที่เป็นพิมพ์เล็กแบบนี้แล้วมีราคานะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้นะครับแล้วเป็นพิมพ์เล็กนะผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญฟังดีๆนะหนึ่งเหรียญหนึ่งแสนบาท อ่าฟังดีๆนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ถ้าเป็นพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับแล้วสภาพสวยผมรับซื้อ หนึ่งแสน บาทใครอยากรู้ว่าพิมพ์เล็กดูยังไงรอเลยครับนะเพื่อนๆดูนะฮะเหรียญอันนี้เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ อ่าอันนี้เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ผมมีทริคง่ายๆครับเพื่อนๆผมมีทริคง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินครับรอเลยจ้ะรอเลยจ้ะนี่มีคนบอกว่าต้องกลับไปดูมีเยอะ เหรียญรุ่นนี้ผลิตเยอะแต่บางเหรียญแค่มีแค่บางเหรียญที่ราคา หนึ่งแสน ผมบอกเลยนะครับเหรียญแบบนี้ที่ผมกำลังให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเหรียญหายากลำดับที่หนึ่งของรัชกาลที่เก้าฟังดีๆนะครับเหรียญที่หายากลำดับที่หนึ่งเพื่อนๆคงจะคิด ง่ายๆว่าเหรียญมันหายากเนี่ยลำดับที่หนึ่งมันจะมีราคาแพงและมันหายากจริงๆพบเจอได้น้อยครับมีน้อยราคาแพงหายากแต่ใครมีนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะใครมีผมยินดีรับซื้อนะวิธีดูนะครับระหว่างเหรียญพิมพ์เล็กกับเหรียญพิมพ์ใหญ่อ่าเพื่อนๆดูนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่ทุกท่านเห็นนะครับด้านบนฟังดีๆนะด้านบนนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินพิมพ์เล็กดูตรงนี้นะครับถ้าขีด ตรงนี้นะฮะจุดที่หนึ่งนะครับขีดชี้ลงมาที่กลางพอพานนะครับ มีราคาแต่ถ้าเกิดขีดชี้ลงมาที่ปลายพอพานแบบนี้ฟังดีๆนะครับ ขีดลงที่ปลายพอพานแบบนี้ยังไม่มีราคาจุดนี้อาจจะดูยากเพื่อนๆฟังนะครับจุดนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายท่านดูยากแต่ถ้าเพื่อนๆหยิบขึ้นมาครับแล้วเพื่อนๆดูตรงแบบตามที่ผมบอกครับดูที่เลขสองกับเลขห้าครับ อ่าฟังดีๆนะครับดูที่เลขสองกับเลขห้านะครับถ้าของของท่านหยิบขึ้นมาแล้วเลขสองกับเลขห้ามีลักษณะที่ห่างกันเพื่อนๆดูนะครับมีรูที่ห่างกันตรงนี้ นี่สวัสดีทั้ง สามพันสองร้อย ท่านนะครับมีรูที่ห่างกันตรงนี้แบบนี้นะครับมีราคานะจากเหรียญสลึงนะอ่าฟังดีๆนะครับจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยอาจจะแปรเปลี่ยนนะเป็นเงิน หนึ่งแสนบาทเลยนะครับนี่ฮะใครมีนะครับแล้วสภาพสวยนะผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง หนึ่งแสนบาทจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนนะครับก่อนย้ำนะใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้นะครับดูตรงนี้นะจุดที่หนึ่งนะครับดูที่ขีดนะถ้าขีดลงที่กลางพอพานเป็นเหรียญที่หายากถ้าขีดลงที่ปลายพอพานแบบนี้เป็นเหรียญหาง่ายพบเจอได้ทั่วไปนะครับสวัสดีทั้ง สามพันหกร้อย ท่านนะครับขอบพระคุณครับดูนะเพื่อนๆถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อย ดูนะครับแล้วเป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์เลขสองกับเลขห้าไม่ติดกันแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้อ หนึ่งแสน บาทครับอ่านี่ฮะด้านหน้าละคุณแบงค์ด้านหน้าต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับด้านหน้าของเหรียญพิมพ์เล็กปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนี่เพื่อนๆดูฮะเหมือนกับเหรียญแบบปกติ อ่าลักษณะคล้ายกับแบบปกติมากมายนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับแต่ต้องพลิกกลับมาดูที่ด้านหลังนะครับแล้วเพื่อนๆอาจจะพบเจอนะเงินแสนเนี่ยวางอยู่ตามเก๊ะของเพื่อนๆก็เป็นได้นะครับดูนะนี่ครับ วิธีดูนะจุดสังเกตครับถ้าเลขสองกับเลขห้าห่างกันแบบนี้มีราคาเลขสองกับเลขห้าติดกันแบบนี้ไม่มีราคานะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะนี่คือสามอันดับนะครับของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะอ่ะย้ำให้เพื่อนๆดูฟังอีกหนึ่งรอบนะครับนี่คือสามอันดับของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่มีราคามีราคาแพงที่สุดที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับอ่ะเพื่อนๆดูนะฮะย้ำนะนี่คือสามทหารเสือของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับจุดแรกคือดูตรงนี้ครับปีพศนะฮะสองเหรียญลำดับที่สองกับลำดับที่สามปีพศนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง สี่พัน บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อย แบบนี้ที่หายากลำดับที่หนึ่งนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อย พิมพ์เล็กนะเลขสองกับเลขห้าไม่ติดกันแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่งนะครับฟังดีๆนะเหรียญหนึ่งครับ หนึ่งแสนบาทขั้นต่ำครับสวัสดีทั้ง สองพันแปดร้อย ท่านนะครับขอบพระคุณครับมามามานี่ฮะใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับเป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้ว่ามีสามอันดับแบบหายากนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับอาจจะเจอพบเจอนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้หรือว่าจะเป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้ที่มีราคานะบางเหรียญนะครับมีราคาสูงถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตครับใครมีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคา ผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะครับเพราะตอนนี้มีไลน์เข้ามาวันหนึ่งห้าหมื่นไลน์มันอ่านไม่ทันจริงๆนะครับกราบขออภัยจริงๆนะครับอ่านี่ฮะสวัสสภาพไม่สวยซื้อไหมครับสภาพไม่สวยก็ซื้อนะแต่ต้องเป็นพิมพ์เล็กนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ฟังดีๆนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ราคายังไม่แพงนะเป็นพิมพ์ใหญ่แบบไหนอ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงครับหยุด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 แป๊บเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับราคายังไม่แพงนะพบเจอได้ทั่วไปฟังดีๆนะครับพบเจอได้ทั่วไปมีทุกบ้านนะแต่บางบ้านถ้ามีพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับราคา หนึ่งแสน บาทวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สามพันสองร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ